เอาไปว่าแบบนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่พลาดในส่วนของเมื่อก่อนนะที่ผมเคยแนะนำในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีตอนที่ราคายังน้อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเหรียญเหล่านี้ก็คือทำราคาขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Dogecoin ตอนนี้ก็ทำราคาขึ้นประมาณ 10%เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแพลตฟอร์มนะที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะในการที่เราจะหาเหรียญคริปโตเคอเรนซี Dogecoin ADA BNB นะครับก็มี Bitcoin ก็มีนะครับ Ethereum ก็มีเนาะก็สามารถที่จะหาได้ฟรีเราไม่ต้องลงทุนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc วันนี้ก็มาอยู่ในส่วนของแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Auto Faucet นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้สามารถที่จะหาเหรียญนะครับหรือสามารถที่จะหาเงินออนไลน์นะแล้วก็สามารถที่จะถอนนะครับเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้นะครับผมนะวิธีการนับก็คือมาสมัครสมาชิกก่อนโดยกดที่คำว่า sign up ก่อนเลยนะครับ ซึ่งการสมัครสมาชิกของเขานั้นก็จะมีนะครับ 3 รูปแบบด้วยกันวิธีแรกคือใช้บัญชีของ Google ในการสมัครสมาชิก วิธีที่ 2 คือใช้บัญชีของ Discord ในการสมัครสมาชิก แล้วก็วิธีที่ 3 คือกรอกอีเมลนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ทำการแก้ captcha ให้เรียบร้อยกด accept ให้เรียบร้อยแล้วก็กด sign up ได้เลยนะครับผมนะหลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เรามาที่เมนูของการใช้งานนะครับ หรือเมนูของการล็อกอินเข้าบัญชีของ Auto Faucet นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรานั้นทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถเข้าสู่ในระบบได้เลยนะครับ โดยการกรอกข้อมูลตามที่เราสมัครไว้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในระบบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของหน้าของการสร้างรายได้นะ ก็จะมีในส่วนของเมนู Earn นะครับ กดตรงนี้เลยนะ แล้วก็เมนูการสร้างรายได้ของเขาจะมีการสร้างรายได้ด้วย Offer Survey Short Link Mining Game Bonus Mission แล้วก็ Faucet นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูที่เมนู Cash Out ก่อนเลยนะครับผมหรือเมนูของการถอนเหรียญนะครับ จะมีในส่วนของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ USDT ZEN ETH Litecoin หรือ LTC แล้วก็ Dogecoin ที่เมื่อกี้ทำราคาขึ้นประมาณ 10% 11%เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Ethereum Classic Bitcoin Cash นะครับZcash นะ Digibyte Dash แล้วก็ Tron Ripple XRP ก็มีทุกคน ADA ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ทุกคนเนาะก็นะครับ Binance BNB ก็มีเหมือนกันเมื่อกี้นะครับ ที่เหรียญราคาขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ เพื่อนๆสามารถที่จะหาคะแนนกันก่อนนะ หาคะแนนตรงนี้แล้วก็นำคะแนนมาแลกเปลี่ยนที่เมนู Convert นะครับแล้วก็จะมีแบบ Manual Case Manual Claim ตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็เมื่อเรามีคะแนนมาแล้วเราก็ทำการใส่คะแนนตรงนี้ แล้วก็เลือกในส่วนของเหรียญที่เราต้องการแลกอย่างเช่น เราต้องการแลกเป็น Dogecoin ก็คือเลือก Dogecoin แล้วก็ใส่เหรียญตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็กดเคลมได้เลยนะ สมมติว่าผมจะใส่ประมาณ 1,000 นะครับ นี่เนาะใส่ 1,000 นะเขาก็จะคำนวณว่า 1,000 คะแนนนี้เราจะได้เหรียญ Dogecoin ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งปรากฏว่าจะได้ประมาณ 0.03384823 Dogecoin ด้วยกันนะครับ นี่ทุกคนแล้วก็กดคำว่าเคลมได้เลย เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ เหรียญก็จะมาเข้าที่เมนู Cash Out นะครับ ตรงนี้นะก็คือจะเข้าในพอร์ตของเรานะครับ ตรงนี้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แลกทีนะ มันก็เลยไม่มีเนาะ พอขึ้นตรงนี้ปั๊บนะถ้าเราจะแลกก็คือกดคำว่า withdraw ตรงนี้นะ กดปั๊บนะครับ เราก็ทำการใส่จำนวนเหรียญที่เรามีอยู่นะ ตรงนี้ใส่ตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็นะครับไม่ใช่ อันนี้คือเป็น balance เนาะเรามาใส่ตรงไหนตรงนี้ทุกคน เลือกก่อนว่าเราจะถอนที่กระเป๋าไหนนะ มันจะมีกระเป๋า wallet address หรือกระเป๋าwallet ของ Dogecoin โดยตรง หรือไม่ก็ Faucet Pay หรือไม่ก็ C Wallet นะ ของผมแนะนำเป็น Faucet Pay นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมีกระเป๋า Faucet Pay ก่อนนะ นี่คือกระเป๋า Faucet Pay เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสมัครสมาชิกของ Faucet Pay ไว้นะครับ ซึ่งกระเป๋า Faucet Pay ใช้งานง่ายมากทุกคนเนาะเราก็แค่นะครับผมนะไปเอาในส่วนของ wallet ของ Faucet Pay นะ วิธีการเอาก็คือนะครับ กดที่ตรงนี้นะ Overview ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า wallet ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คือนะให้เราสมมติว่าเราจะเอากระเป๋าของ Dogecoin ใช่ไหมหา Dogecoin ก่อนนี่ทุกคนนะ Dogecoin แล้วก็กดที่จุด3จุดนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเลยถ้าเราต้องการที่เราจะเอา จะนำเหรียญเข้ามาในกระเป๋าคือต้องเป็น deposit นะ แต่ถ้าเราจะถอนเหรียญนี้ไปยังกระเป๋าอื่นก็คือต้อง withdraw นะแล้วก็เอาที่ deposit นะครับ แล้วก็คัดลอก address ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้นะ ก็คือกดที่ faucet pay นะ ตรงนี้อันนี้คือเขาไม่ให้เราเขาไม่ได้ต้องการให้เราใส่กระเป๋าของ Dogecoin แต่ว่าให้เราใส่อีเมลที่เราสมัครไว้กับ Dogecoin กับ Faucet Pay นะ เอาอีเมลที่เราสมัครไว้กับ Faucet Pay มาใส่ตรงนี้ทุกคนเนาะ ก็เราก็ใส่จำนวนเหรียญที่เราต้องการถอนนะ ขั้นต่ำอยู่ที่1 Satoshi Dogecoin เองทุกคน แล้วก็ทำการถอนได้เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ต่อไปทุกคนนะมาดูที่เมนู Earn นะครับผมนะ ก็เป็นเมนูเกี่ยวกับการสร้างรายได้ของเขาทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาที่เมนู Earn กันต่อนะนี่ทุกคนนะ ก็เลือกเลยนะครับ อย่างเช่น Offer นะ เป็นในส่วนการหาคะแนนจากการที่เราทำ Offer มีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยทุกคนนะ ก็จะมีในส่วนของค่าย BitLab Notably นะครับPixel Point Time War Monlik อันนี้คือเป็นค่ายของการทำ Offer นะครับ Offer ก็จะเป็นในส่วนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ติดตั้งแอปนะครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชันนี้นะ ก็เขาจะให้ในส่วนของคะแนนประมาณ 6,300 คะแนน ซึ่งสามารถที่จะทำได้ในส่วนของ Android แล้วก็ iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มาดูได้เลยนะ ส่วนเกมนี้ประมาณ 40,000 กว่า อันนี้ก็ 600,000 กว่านะครับ ก็เขาก็จะบอกว่าระบบปฏิบัติการไหนบ้างที่สามารถทำได้ แล้วก็สมมติว่าเราจะทำเกมนี้ Gem Hunt ใช่ไหม ก็เขาว่าให้เรา Start Offer นะครับ แล้วก็ ทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็เปิดแอป แล้วก็เล่นจนถึงเลเวล 26 นะครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเงื่อนไขของเขานะครับ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของsurvey นะ ก็คือการตอบแบบสอบถามนะครับ นี่ทุกคนนะ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของ survey ให้เราทำนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็เลือกทำได้เลยเนาะ อันนี้คือ survey แล้วก็คะแนนนะ แต่ว่า survey เราต้องทำให้ ผ่าน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราทำไปอยู่ดีจู่ๆนะ มันหลุดออกมา หมายความว่า เขาจะบอกว่าเรานั้นไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการนะ ก็คือว่าข้อมูลที่เรากรอกใน survey นั้น ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการ ก็เลยเด้งออกนะ บางทีเราทำใกล้จบแล้ว แต่มันเด้งออกก็ไม่ได้อะไรเลย ตรงนี้คือข้อเสียของเขานะครับผมนะ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของ Short Link นะครับ เป็นการแก้ captcha ทุกคน งาน Short Link เป็นงานแก้ captcha นะครับผมนะ ก็มีหลายงานเลย อย่างเช่นงานนี้นะครับ ก็มีคนทำไปแล้ว1ครั้งด้วยกัน แล้วก็คะแนนประมาณ 94 97 คะแนนด้วยกัน อันนี้ก็มีคนทำ10 ครั้งก็คะแนน 162 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ มีหลายงานเลยให้เราได้ทำในส่วนของ Short Link นะครับ ต่อไปคือ mining นี่ผมขอข้ามไว้ก่อนเป็นการขุดนะ แล้วก็เกมผมขอข้ามไว้ก่อน แล้วก็โบนัสก็ข้ามไว้ก่อน แล้วก็ mission ขอข้ามไว้ก่อนนะ ไปที่ faucet นะครับ เพราะว่าที่ผมข้ามเมื่อกี้คือเป็นเมนูที่ผมไม่ได้ทำนะ ผมก็เลยข้ามไปเนาะ แล้วก็ผมจะบอกแค่เมนูที่ผมทำก็เพียงพอแล้วทุกคนเนาะ งานนี้คืองานเกี่ยวกับการแก้ captcha นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วก็รอให้ทางระบบนะทำการ ให้เรานั้นยืนยัน captcha นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเขาพยายามไม่ให้มีหุ่นยนต์มาทำแทนเราทุกคน ตรวจสอบได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็น่าจะถูกต้องแหละ นี่ทุกคนผ่านไปแล้ว กดเคลมไปได้เลยนะครับผมอ่านได้มาอยู่ที่ 12 แหละทุกคน รอสักครู่นึงให้ระบบทำการตรวจสอบนะเรียบร้อยทุกคน ได้มาอยู่ที่ 13 ทุกคนนะ เห็นไหม ก็รอประมาณอีก 5 นาทีก็มากดรับคะแนนต่อได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของงานสุดท้ายก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการทำ Affiliate นี่ทุกคนนะ ก็มี Affiliate ด้วยนะครับผม เราก็ทำการ copy ลิงก์ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการแชร์ แล้วก็ทำคอนเทนต์ได้เลยนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากreferral ของเรานั้น ไปทำ offer เราจะได้ไป 10%แล้วก็ survey 10% short link 20% mining 5% mission 15%แล้วก็ faucet 15%นะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าที่ผมดูทั้งหมดนี้งานที่ง่ายสุดคืองาน faucet นะครับ ถ้าเพื่อนๆของเราทำได้ เราก็จะได้ตามแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ 15%เลยทีเดียว แล้วก็มากกว่า survey ด้วยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็มากกว่า offer ด้วยเนาะ short link เป็นงานที่ได้รับเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดแล้วตรงนี้นะครับผม แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมนะ เผื่อใครที่ทำผ่านคอมพิวเตอร์จะง่ายหน่อย แต่ถ้าใครทำในส่วนของผ่านมือถือจะสับสนหน่อยนั่นเองนะครับผม โอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของช่องทางที่เราจะหารายได้เนาะ เมื่อ สมาชิกของเราที่เราแนะนำไปทำงานไปคะแนนของเราจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะยังไม่ถูกโอนตรงนี้เราก็ต้องกดเคลมตรงนี้ก่อนนะครับเคลมไปเลยเนาะ ก็จะได้คะแนนตรงนี้มาโอเคได้ 20,000 มา เราก็ไป convert ได้เลยนะ กดที่ตรงนี้นะในส่วนของการ convert เป็น manual claim นะ แล้วก็สมมติว่าผมจะเอาเป็นโทเค็น Dogecoin นะเราก็เลือกเป็น Dogecoin ตรงนี้นะครับปักเลย แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับปักเลย แล้วก็เขาก็จะบอกว่า 275,704 คะแนนนี้เท่ากับประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 0.93 0.93 Dogecoin ด้วยกันก็ตีตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 7-8 บาทเองทุกคนตรงนี้นะ ก็กดเคลมได้เลยนะครับผมนะ โอเค ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะถ้าหากว่าใครมีความสนใจในการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ แบบที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้จริงเนาะก็ไปลองลุยกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงจุดไหน สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม